กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นครับหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับแอดวิไลนะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่โชคที่หมานกัน นะครับ ก็ถือว่า หลังจากรัฐบาลประกาศผลนะครับแอดวิไลก็ติดธุระนะครับก็เลยมาสายจักหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยนะครับติดธุระด่วนนะครับก็เลย มาสรุปตัวเลขแนวทางสำนักที่เขาให้ เอฟ ซี คุณพ่อและคุณแม่ได้ติดตามกันคือเก่านะครับคือแอดวิไลบอกนะครับหลังรัฐบาลประกาศผล นะครับแอดวิไลจะสรุปตลอด อ่าสำนักที่เข้าตัวตรงแล้วก็ สำนักเลขวิ่งเลขติดแม่นๆที่เข้าแอดวิไลจะสรุป ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามตลอดนะครับอ่าขับมาช้าดีกว่าไม่มานะครับเนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างเพราะว่า อ่ามื้อนี้แอดวิไลนะครับหลังจากลงคลิปช่วงเช้าสรุปวันหวยออกแล้ว แอดวิไลก็ไปประจำอยู่ที่วัดนะครับเพราะว่าไปเตรียมงานนะครับ อ่าเพราะว่ามื้ออื่นครับวันที่สองตุลาคมครับก็คือมีงานทอดเทียนนะครับอ่ามีงานทอดเทียนอยู่ที่วัด อ่าบ้านแอดวิไลนะครับอ่าเพราะว่าต้องไปเตรียมการเตรียมงาน อ่าซอยกันนะครับแล้วก็ เลยหลังจากนั้นรัฐบาลประกาศผลแล้วแอดวิไลก็ติดธุระนะครับก็เลยเพิ่งได้กลับมานะครับก็ยังบ่สายเกินไปนะครับ แอดวิไลจะมาสรุปตัวเลขแนวทางสำนักที่เข้าที่แตกให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับเอาขอกราบขอบคุณขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตาม อาคอมเมนต์มาบอกในเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ส่งมานำสำนักใดเดี๋ยวแอดวิไลจะสรุปให้ฟังนะครับเนี่ย มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นนะครับมื้อเช้านี้เช้าวันหวยออกหกห้าตรงๆกับสามแปดนะครับกับมีหลายสำนักเดี๋ยวแอดวิไลจะสรุปให้ฟังอขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ที่โชคที่หมานนะครับคอมเมนต์มาบอกแอดวิไลแน่นะครับแล้วก็ อ่าโชคหมานนำสำนักใดก็คอมเมนต์มาบอกแน่เพราะว่าเจ้าของตัวเลขแนวทางนะครับเพิ่นก็จะมีกำลังแรงใจ นะครับหาคลิปแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันเอาสำหรับผู้ประโชคบ่หมานนะครับ บ่เป็นหยังครับแนวทางครับรัฐบาลไทยนะครับงวดหนึ่งอ่าเดือนหนึ่งนะครับ ประกาศผลสองครั้งนะครับเดือนหนึ่งเข้าบ่ต้องยอมแพ้นะครับแล้วก็ อ่าสำนักที่บ่เข้าเฮาก็บ่เป็นหยังครับลุยกันต่ออ่าแนวทางของแอดวิไลกันลุ้นคือกันครับงวดนี้ มันเกิดเหตุบางเอียงกับบ่รู้นะครับ เอฟ ซี ถ่าย เอฟ ซี ย้อนหลังเอาย้อนหลังงวดที่ผ่านมานะครับ แอดวิไลจะบอกให้ฟังนะครับเดี๋ยวก่อนเฮาจังไปเบิ่งสุดสรุป สำนักที่เข้ากันนะครับงวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับ แนวทาง หกนี่จะมาหลักแสนหลักร้อยหลักหน่วยนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกมา หลักแสนหลักร้อยหลักหน่วยก็คือแนวทางสิบหกกันยารางวัลที่หนึ่งนะครับแตก หกศูนย์แปด หกหกสอง ล่างออกสามเจ็ดนะครับ เอางวดนี้นะครับหนึ่งตุลาคมครับหกมาถึงสองตัว อาแอดวิไลเคยเว้านะครับถ้า เอฟ ซี จำได้แอดวิไลเคยเว้า หกมางวดวันที่ สิบหกกันยายนถึงสามตัวแล้วก็แอดวิไลเคยบอกว่า หนึ่งตุลาคมหกต้องยังคงเหลืออยู่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งตัว แต่ที่ไหนได้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับหกมาถึงสองตัวนะครับก็คือแนวทางรางวัลที่หนึ่งครับ รัฐบาลประกาศผลออกมานะครับเจ็ดหนึ่งแปด หกหกห้า เจ็ดหนึ่งแปด หกหกห้า ล่างห้าเก้า นะครับ เอางวดก้อนนะครับแตกหกหกสอง งวดนี้แตกหกหกห้า ถ้าถ้าเขาคิดเบิ่งง่ายๆนะครับ หลักร้อย หกเหมือนเดิม หลักสิบหกเหมือนเดิม แล้วก็งวดที่ผ่านมาหลักหน่วยเป็นสองงวดสิบหกกันยายนงวดนี้หลักหน่วยเป็นห้า สรุปแล้วสองงวดติด หกจะอยู่หลักสิบ กับหลักร้อย นะครับสองงวดติดเลย สรุปแล้วเอาง่ายๆคือหก หก สอง งวดนี้หกหกห้า คือแอดวิไลบอกนะครับที่ไหนได้แอดวิไลบอกว่าหกจะยังคงอยู่หนึ่งตัวที่ไหนได้ หกมาถึงสองตัวนะครับมาหลักร้อยหลักสิบงวดนี้คือแตกหกหกห้า ล่าง ห้าเก้า เกิดอีหยังขึ้นบ่รู้ เพราะว่าหกนี่ อยู่หลักเดิมสองงวดติดคือหลักสิบกับหลักร้อยเอาคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเอา <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> เจ็บคอเนี่ยจักหน่อย เอาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง อาจังใดเฮาก็ลุยกันต่อนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่บ่ยอมแพ้อ่าสำหรับนักคำนวณคือกันครับลุยกันต่อบ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นคือกันสองงวดติด หกอยู่หลักสิบกับหลักร้อยสองงวดติดนะครับอ่าเอามาเบิ่งตัวเลขแนวทาง สำนักที่เขาที่แตกตรงๆแอดวิไลสรุปให้ฟังให้เบิ่งนำกันนะครับ อ่ะครับนี่ครับ เอฟ ซี อ่าแอดวิไลขอเว้าอีกคำหนึ่งนะครับก็คือคลิปสรุปที่แนวทางแอดวิไลสรุป อ่า เอฟ ซี ทางช่องเฮา อ่าไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี อ่า เบิ่งแต่แต่ต่องวดก็คือจบนะครับอ่าส่วนใหญ่นะครับ เบิ่งแต่ต่องวดแล้วก็คือจบแอดวิไลบอกว่าให้จับตาโค้งสุดท้ายแต่ละสำนักนะครับ ให้จับตาแต่ละสำนักโค้งสุดท้าย อ่ามาเบิ่งกันนะครับนี่คือ อ่าเศร้า ของวันหวยออกมือเศร้านี่นะครับอ่าแอดวิไลสรุปเลยนะครับเนี่ย ซองวันหวยออกหนึ่งตุลาคมนะครับเห็นบ่แนวทางบนล่างนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สามแปดกับหกห้านะครับสามแปดกับหกห้า อ่าแนวทางชุดบนนะครับแตก หก หก ห้าตรงตรงกันเลยนะครับนี่คือซองวันหวยออก อ่าคุณพ่อคุณแม่คือแอดวิไลบอกนะครับ อ่าไม่ให้ค่อยความสนใจโค้งสุดท้ายนะครับ อ่านี่ ผ่านไปสำนักแรกนะครับ ต่อไปนะครับยังเป็นพระเอกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนนอนทุ่งนะครับ คนนอนทุ่งนะครับแนวทางนะครับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดี นะครับห้าเก้าตรงตรง เก้ามาหกมานะครับเลขวิ่งนะครับ ครับ เอฟ ซี คือที่จำได้นะครับเพราะว่าแอดวิไลสรุป ให้เมื่อวานนี้เองคนนอนทุ่งนะครับ เห็นปะครับห้าเก้า ล่างนะครับแนวทางของคนนอนทุ่งไปเป็นบนล่างนะครับ อ่าเลขวิ่งนะครับเก้าก็มา หกก็มานะครับ แล้วก็ชุดล่างนะครับห้าเก้าเก้าห้าเข้าตัวตรง ชุดบนหกห้า แนวทางของคนนอนทุ่งเขาเป็นตัวกลับครับห้าหกเนี่ย นี่ครับเหตุผลที่ เอฟ ซี นะครับไม่ให้ความสนใจชุดสรุปเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่าอาคนนอนทุ่งเข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขวิ่งมาทั้งสองตัว ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนี่ยอ่าสรุปให้กันเบิ้งจ้าจะ ซองแปดหมื่นมาคลิปเดียวจบแอดวิไลเคยเว้าตลอดนะครับแอดวิไลเคยเว้าตลอด นะครับมาคลิปเดียวจบซองแปดหมื่นสายพอแนวทางบนล่างนะครับเคยถูกตรงๆมาหลายงวดแล้วนะครับอ่าเลขวิ่ง เก้ามา ห้ามาเพราะว่าแนวทางเป็นบนล่างครับแนวทางแตก เห็นบอ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ห้าเก้าตรงๆไหมนะครับเนี่ย อ่าเนี่ย เพราะว่าแอดวิไลย้ำเสมอว่าอย่าลืมนะครับเพราะว่าซ่องหาหมื่นสายพออ บ่ว่าจะเป็นซ่องอ่าขออภัยครับซ่องแปดหมื่นสายพอเพราะว่าซ่องต่างๆแล้วก็บางสำนักมาคลิปเดียวจบนะครับ เอฟ ซี ก็เลยลืมนะครับอ่าเนี่ย ซองแปดหมื่นสายพอตามกันต่อนะครับเลขวิ่งกอดข้อกันมาห้าเก้าเก้าห้า นะครับ แตกล่างนะครับ อ่าตรงๆกันเลยนะครับต่อไป ยังมาให้เห็นอีกนะครับคนติดอ่างแอดวิไลก็สรุปให้เมื่อวานนี้เองคนติดอ่างแอดวิไลจำได้สรุปเมื่อวานนี้เอง นะครับวิ่งไปที่สามกับเก้าแนวทางบนล่างนะครับ เห็นบ่ครับเข้าตัวเน้นเลยเพราะว่าเพิ่นเน้นสามคู่บน อ่าเก้าสามห้าเก้าสามศูนย์ เลขวิ่งเก้ามา แนวทางเข้าตัวตรงห้าเก้าล่างนะครับ อ่า นี่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ถือว่าเข้าสิบสองสำนัก ที่แอดวิไลติดตามนะครับเฉพาะชุดจับคู่นะครับเข้าสิบสองสำนัก เดี๋ยวเลขวิ่งแอดวิไลจะสรุปให้คลิปหลัง อาคลิปนี้อยากเง่าจักหน่อยละก็ฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่เบิ่งฝากแชร์ออกไป นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่องน้อยๆนะครับแต่บอกเลยว่าอ่าบ่แม่นว่าแอดวิไลคุยนะครับงวดสัญจรร้อยเอ็ด นะครับเข้าถึงสิบ สิบเจ็ดสำนัก อ่าแอดวิไลจำได้งวดสัญจรร้อยเอ็ดนะครับ เอฟ ซี ถึงแม้ว่าเป็นช่องน้อยๆแต่ถือว่าคุณภาพนะครับ เอฟ ซี ของช่องวิไลให้โชค งวดนี้สิบสองสำนักนะครับงวดนี้หนึ่งตุลาคมอ่ามาเบิ่งต่อเซียนวังน้ำเขียวนะครับหนึ่งตุลาคม วิ่งบนล่างเจ็ดกับเก้า หาเก้าตรงๆว่า เอฟ ซี เพิ่นเน้นให้สามคู่แค่นั้นเห็นบอกครับ เน้นให้สามคู่ ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าเก้า เลขวิ่งเก้ามา อ่า เอฟ ซี ก็จะว่าบ่เห็นนะครับเพราะว่าสรุป ก่อนวันหวยออกได้สองวันสำหรับเซียนวังน้ำเขียวคือกัน นะครับ อ่าเนี่ย ห้าเก้าตรงๆมาล่างนะครับ อ่านี่ครับคือแอดวิไลบอกนะครับถึงแม้เป็นสองน้อยๆแต่เต็มด้วยคุณภาพนะครับ น้องฟ้างามเปิดตัวเป็นคลิปที่สองก็คืองวดที่สองแค่นั้น นะครับน้องฟ้างาม อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งกัน หกห้า เข้าตรงๆบ่ครับตัวเน้นบ่ครับเพราะว่าน้องฟ้างามเด่นให้แค่สี่คู่นะครับแนวทางบนล่างของน้องฟ้างาม หกห้าตรงๆบนนะครับ ยังบ่คักห้าเก้าล่าง ใกล้ๆกันเลยนะครับ เอฟ ซี ฝากแชร์ออกไปนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ออกไป นะครับ สรุปแล้วน้องฟ้างามแตกบนแตกล่างนะครับเนี่ย แตกบนล่างเลย อ่าคลิปนี้อยากให้แชร์ออกไปนะครับเพราะว่างวดนี้ก็ถือว่าเขาหลายสำนัก ที่ทางแอดวิไลติดตามนะครับ แนวทาง สำนักที่แอดวิไลสรุปอยู่นี่ทางช่องชบาจะมีเป็นบางเจ้านะครับจะมีเจสวนอย่างคนนอนทุ่ง ที่แอดวิไลส่งให้ฉบานะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี อาสรุปแล้วน้องฟ้างามแตกบนล่างนะครับอน้องจานก็เป็นงวดที่สองเหมือนกันนะครับที่เปิดตัวทางช่องเฮาแอดวิไลเคยบอกแล้วว่าเซียนไม่ นักคำนวณใหม่ที่มาเปิดตัวทางช่องมักจะเดิน สองสาม งวดติด อย่างต่ำสามงวดถึงสี่งวดกับมีนะครับ อ่าแนวทาง ตัวเน้นว่าเขานะครับแต่ว่าเขาเป็นในชุดเต็มเห็นป่ะครับนี่อน้องจานหกห้าตรงๆบนนะครับเนี่ย เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ออกไปคือเก่าเหมือนเดิมอน้องจานจำซื้อเพิ่นไว้นะครับเพิ่งเป็นงวดที่สองเหมือนน้องฟ้างามนะครับ หกห้าตรงๆบนอสินอสินกับอน้องจานนะครับ เอฟ ซี จะมาเปิดตัวพร้อมกันอสินก็เป็นงวดที่สองคือกันนะครับวิ่งบนล่างแปดกับเก้า ปรากฏว่าเก่ามา เก่าลงล่างนะครับ อ่าแนวทาง เนี่ยครับเขาเป็นตัวกลับนะครับห้าเก้าเก้าห้า ล่างนะครับถือว่าเขานะครับ เอฟ ซี เขาเป็นตัวกลับนะครับเพราะว่าแนวทางของเพิ่น เฮาแต่เบิ่งชุดจับคู่ มีแค่หกชุดแค่นั้นนะครับแนวทางบนล่างแค่หกชุด นะครับ นะเลขวิ่งมาเก้าแนวทางแตกตัวกลับเก้าห้าห้าเก้านะครับนี่ก็คือ อ่ะอสินนะครับเปิดตัวพร้อมกันกับอหนองจานนะครับ ฝากแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้ ต่อไป เป็นล็อกบนล่างของจ่าดับเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกเลยของจ่าดับนะครับ อ่าแนวทางเป็นล็อกบนล่างนะครับ ปรากฏว่าแนวทางเขาเป็นตัวกลับนะครับ ห้าเก้าเก้าห้าเนี่ย อ่าล็อกบนล่างของจ่าดับ เข้าเป็นตัวกลับนะครับ เข้าล่างนะครับแนวทางชุดล่างแตกหาเก่าจ่าดับมากเก้าหานะครับ อ่าน่าติดตามคือกัน จับตาล็อกบนล่างของจ่าดับนะครับ อ่า ต่อไปครับคนมักเลข ถ้าแอดวิไลจำบ่ผิดคงเป็นงวด ที่สาม นะครับแนวทางของคนมักเลขครับ อ่าแนวทางของคนมักเลขนะครับเป็นบนล่างวิ่งแปดกับเก้า เข้าตัวเน้นนะครับ อ่าเลขวิ่ง ลงล่างนะครับเข้าเป็นตัวกลับนี่เห็นป่ะครับ เอฟ ซี ตัวเน้นเพิ่นเลย เน้นมาแปด เก้า เก้า ห้า สี่ สาม เข้าเป็นตัวกลับนะครับแนวทางล่างแตกห้าเก้า ถือว่าเขานะครับเลขวิ่งกับเขา แนวทางของคนมักเลขนะครับ ฝากแชร์ออกไปคือเก่าครับคลิปนี้แอดวิไลอยากให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้หูได้เห็นนำกันนะครับ สาวสกลนี่แอดวิไลสรุปวันที่ยี่สิบสาม นะครับสรุปวันที่ยี่สิบสามนี่ครับมีลายลักษณ์อักษรพร้อมนะครับสำหรับสาวสกล นะครับอ่าสรุปวันที่ยี่สิบสาม อ่าแนวทางเลขวิ่งมานะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นทั้งสองตัวนะครับแปดกับเก้ามากทอกัน ปรากฏว่าเก่ามากนะครับเก่าลงลาง แนวทางเข้าเป็นตัวกลับเหมือน อ่าเหมือนกันนะครับเข้าหาเก้าเก้าหานะครับอ่านี่คือสาวสกล นะครับ อ่าฝากแชร์ออกไปเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับคลิปสรุป อ่าทางแอดวิไลอยากให้เห็นน้ำกันนะครับ เข้าสิบสองสำนักนะครับ ปูซุ่มเงียบนะครับ ปูซุ่มเงียบนะครับ อ่า แนวทางของปูนะครับก็ถือว่า หกห้าห้าหก เข้าเป็นตัวกลับนะครับ เลขไม่มาด้วยกันเอาไม่อยู่นะครับงวดนี้มาห้าเก้าล่างเลยนะครับเนี่ย เอาไม่อยู่นะครับเอาบอยู่ก็คือบอยู่นะครับ แต่ว่าแนวทางชุดบนของปูเข้าเป็นตัวกลับนะครับ แนวทางชุดบนแตกหกหกห้า เข้าตัวเน้นของปูอยู่นะครับแต่ว่าเข้าเป็นตัวกลับนะครับเนี่ย เพราะว่าปูตัดออกมาจากสูตรสามตัวนะครับแปดห้าหก ปูก็เลยตัดออกมาเป็นห้าหกนะครับน่าเสียดายนะครับ
มีล่างลางพร้อมบ่ดับข้างล่างพร้อมบ่ บ่ได้ดับแต่บนเนี่ย
อ่าครับนี่คือสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับทั้งหมดสิบสองสำนักนะครับสิบสองสำนักนะครับอ่าจะได้กะ ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่โชคที่มานอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย อ่าแนวทางสาวสกลคนมักเลข อ่าล็อกบนล่างจ่าดับ อ่าอสิน <coughs> นะครับอสินอหนองจานนะครับถือว่าเปิดตัวสองครั้ง สองงวดนะครับแล้วก็น้องฟ้างามคลิปที่สองแตกบนแตกล่างนะครับน้องฟ้างามนะครับ อ่าแตกทั้งบนทั้งล่างเลยหกห้าห้าเก้านะครับ เซียนวังน้ำเขียวเข้าล่างเต็มเต็มห้าเก้าตรงๆคนติดอ่าง ก็ห้าเก้าตรงๆ ซองแปดหมื่นสายพออบนล่างห้าเก้าตรงๆเลขวิ่งกอดคอกันมา คนนอนทุ่งก็ยังเป็นพระเอกนะครับ เนี่ย ห้าเก้าตรงๆล่าง ซองสาววันหวยออกหกห้าตรงๆสรุป อ่า ฝากแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้แอดวิไลฝากแชร์ออกไปเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นบรรทัดฐานเบิ่งเปรียบเทียบในงวดต่อไปอ่ะขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้โชคผู้หมาน สำหรับผู้บ่โชคบ่หมานบ่เป็นหยังนะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาคมเข้ามาลุยกันต่ออายุดีไม่แห้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ